ไม่มากครับมาครับหมัดกับเข่าต่อยซ้ายโอ้โหไม่สนใจครับเดินชนแล้วครับโยนเข่า
ไม่กลัวแล้วครับอาวุธเล็ก
โอ้
เดินชนแล้ว
โหเล็ก เน้นเน้นเข่าโอ้จังหวะเผลอบกกหมัด
ตอก เอาแล้วครับ มา
เอา
ฉีกแล้วครับ
มาหัว
ฉีก ทุกความมัน
เอาครับ
รุ่งราวีกางเกงสีแดงน้ำเงินอาวุธเล็ก
คู่นี้ครับ ลูกจังหวะฝีมือโอ้ยเอาอีกแล้วครับ
ดูได้นะครับแกไม่กลัวครับ นี่ฮะ หนังชีวิตนะครับยาวๆดูกันยาวๆแบบหนังอย่างไรครับ นี่ฮะ
นี่จะเข้าก้านคอแล้วครับอ้าว้
โอ ยลูกนี้ครับเล็กอ้าวครับโดนครับเต็มแข้ง
อาจารย์ต้องต้องคู่นี้เลยครับ ยังไม่ถึงนะครับ
โอ้ซ้ายเจอซ้ายครับ
ไม่ดีฮะแข็งแกร่งครับไปแล้วครับซ้าย
ครับเอาละครับสอง
มวยสุรินทร์ครับสีแดงรุ่งราวี
รุ่งราวีวันนี้
อันนี้อาวุธเล็กเน้นแข้งซ้ายครับ
เป็นแบบครับอ้าวครับแข้งซ้ายครับแข้งขวาคืนซ้ายคืน
โอ้ พุ่งมาแล้วครับวีเริ่มโดนแล้วครับ
เอามัดขวาฮุกขวาน้ำก็น้ำบาแล้วครับ
โอ้
เอาแล้วครับ
มาใครดีใครอยู่แล้วตอนนี้ โดนต่อโดนแล้วไม่บังกันเลยครับคุณชัยทัศน์
วัดกันเลยครับ วัดฝีมือวัดใจ
โอ้เอาครับ
ทุกเลยครับ
เจาะแข้งครับ
อย่างนี้ไม่เรียกว่าไม่เรียกว่าลองของแล้วครับต่างคนต่างตั้งใจโดนเลยฮะ ไม่โดนใครจะโดนหนัก
ใครจะมีทีเด็ดครับ
มันมันมึนมันชาไปทั้งตัวแล้วครับอย่างนี้
อาวุธลับ อาวุธลับอยู่ที่ไหน
ไม่มากครับมาครับหมัดกับเข่าต่อยซ้ายโอ้โหไม่สนใจครับเดินชนแล้วครับโยนเข่า
ไม่กลัวแล้วครับอาวุธเล็ก
โอ้
เดินชนแล้ว
โหเล็ก เน้นเน้นเข่าโอ้จังหวะเผลอบกกหมัด
ตอก เอาแล้วครับ มา
เอา
ฉีกแล้วครับ
มาหัว
ฉีก ทุกความมัน
เอาครับเอาครับ
ขวาเลย
เข่ามาหมัดมา หมัดขึ้น
โอ
แลก
คนละที
้
กันเลย
อาครับดัน
โอ้
ใครหล่น
ดันดันก็ไม่โดน
โอ้ ต่อยไม่โดน
แข้งเต็มเต็ม
ใครหล่น
หมัดมา โยนเข่า
ใครหล่นครับ
ไม่กลัวแล้วครับ
จับแทงจุกหรือเปล่าลูกละวี
อาวุธเล็ก
จุกหรือเปล่า
โอ้ เอาดันครับสับโอ้ยงัด
โอ้
อ้
ล็อกครับล็
ลงมาลงมา
าว
อกครับ
มวยจากสุรินทร์ครับเกงสีแดงรุ่งราวีน้ำเงินปะเหลียนจังหวัดตรังครับ
อ่อนขึ้นอ้าวครับแข้งซ้าย
รุ่งราวี
โอ้อ้าลูกจังหวะนี้อย่าอย่าเอาครับ แข้งเต็มเต็ม
โอ้นี่ยกห้ายังคล่องยังรวดเร็วครับ
และคู่นี้ เอาแล้วครับ จบอีกแล้วครับ
โอ้โห
จบแบบต้องลุ้นกันอีกแล้วครับตีลังกาเลยครับลุงราวีชิงกับเงินแท้ลุ้นไปแล้วหนึ่งคู่คู่นี้ครับ
ลุ้นที่
ไปแดงเลยนะครับ กรรมการ ชูมือให้นักมวยท่านด้านมุมแดง